ดูไม่ใช่กิ่งใหญ่กิ่งใหญ่ไม่ใช่กิ่งเพียบกิ่งใหญ่เบิ่มเลย เพียบ เยอะ
ปีนี้มีแต่กิ่งใหญ่งั้นเลย
กิ่งใหญ่ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมอยู่ที่สวนพี่สำราญ อยู่ที่ ทุ่งนนทรีตามางนะทุ่งนนทรีแล้วก็เขาสมิงตราดครับวันนี้มาดูเรื่องไผ่ซางหม่นเพื่อ ผลิตแม่พันธุ์ แปลงนี้อายุ อายุเท่าไหร่สามปีเต็มเนาะ
สามปีสามปีสามปีตั้งเดือนกันยาเนี่ย
สามปีเต็มเต็มแปลงนี้ทั้งหมดมันเจ็ดไร่
ไร่
เจ็ดไร่เนาะเจ็ดร้อยห้าสิบกอเนาะเจ็ดร้อยห้าสิบสี่กอ
เจ็ดร้อยห้าสิบสี่
อ่าอ่ามาดูนี่ตอนนี้โอ้โห
นี่นี่อันนี้อันเนี้ยเยอะอันเนี้ยสวย
ดูนี่ดูนี่โอ้โหแดงแป๊ดทั้งนั้นเลยเนี่ยรากแน่นแล้วเนี่ย เออพิธีตอนของเขานี่ตุ้มเขาห้อยห้อยตุ้มก็ห้อยตูดด้วย ในตำราของพี่สำราญเขาก็ตอน ก็ตูดห้อยห้อยรากมันจะอยู่ตรงตูดเยอะเห็นไหมเนี่ย มันอยู่ตรงปลายปลายถุงเขาเยอะ อืมดูนี่เต็มเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บผลผลิตกันเนาะมาดูที่ว่าวิธีการเก็บผลผลิตของเขาอันนี้ตั้งแต่ตอนมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยโดยประมาณได้ไหมว่ากี่เดือนนะพี่
สามเดือนเหรอ
สามเดือน
กิ่งตอนนะ
ใช่ฮะสามเดือนสามเดือน
สามเดือนรากแน่นแล้ว
สามเดือนได้
นี่นี่ดู
ต่างก็เริ่ม ต่างก็เริ่ม แต่แต่ที่ตอนที่ตอนเนี่ยมันยัง
นี่
เพิ่งได้อันนี้ไม่ถึงสองไม่ถึงสามเดือนนะอันเนี้ย
ดู ดู ดูดิ
ไอ้เจ้า
อันเนี้ยก็เมตอนเนี่ย
กิ่ง กิ่งเพียบเลย
เทียบว่า
ดูไม่ใช่กิ่งใหญ่กิ่งใหญ่ไม่ใช่กิ่งเพียบกิ่งใหญ่เบิ่มเลย เพียบ เยอะ
ปีนี้มีแต่กิ่งใหญ่งั้นเลย
กิ่งใหญ่ๆอย่างนี้สบายเลย แข็งแรง อ่า น่าจะหลายหมื่นนะปีนี้ดูลำไปไปดูลำหน่อยนู่นนู่นนู่นไปดูที่ลำอวบขนาดนี้สี่นิ้วแล้วมั้งนี่ เอามาดูลำซะหน่อยโอ้โหนี่นี่สามนิ้วกว่า แต่เจอเมื่อกี้เห็นกระเด็นกระเด็นมีสี่นิ้วยังมีนี่นี่นี่ นี่โอ้โห นี่
นู่นนะแถวนู่นนะต้นเบ้อเร่อเลย
เนี่ยไม่ได้ใส่ปุ๋ยมา
ว้าวโอ้โห
ปีแล้วเนี่ย
นั่นแหละ โอ้ใหญ่ๆงั้นเลยเนี่ยสามนิ้วสี่นิ้ว สามนิ้วอ่ะ สวยๆนั่นเลยเนี่ย โอ้นี่ นี่ นิ้ว
นู่นตัวนู่นใหญ่กว่า
เออนี่สามนิ้วอ่ะไซส์นี้ โอ้นี่ถ้าขายลำก็ ถ้าเราตัดแถวนี้ก็น่าจะร้อยหนึ่งนะ หรือแปดสิบอะไรประมาณนี้เนาะแต่นี่มันยังอ่อนมั้งเนี่ย
อ่อนมากปีเดียวปีนี้เองเนี่ย
ต้องรออีกสัก ฮะ
ปีนี้
ต้องรออีกสักสองปีมันยังไม่บานใช่มันยังอ่อน
ดูลำนี่
เราเป็นสวนเพื่อผลิต กล้าพันธุ์ ผมว่าน่าจะเป็นสวนแรกมั้งของ ไม่มีที่ไหนทำเนาะ ไม่
จังหวัดตราดนี่ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
ไม่มีครับ
เออถ้า ถ้ายังไงใครอยู่ใกล้ๆอยากจะมาดูงานหรือว่ามาซื้อกล้าพันธุ์อะไรก็ติดต่อพี่สำราญเนาะอ้าวลองลองบอกอีกสักทีนึงเผื่อคนมันไม่ได้ดูทุกคลิปนะเผื่อเขาเปิดคลิปนี้มาเอาบอกเบอร์หน่อยอ่า
ศูนย์แปดสี่เก้าสองสามสี่แปดเจ็ดหก อีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์แปดหนึ่งสองเก้าห้าเจ็ดห้าสามหก
อ่านี่มีก้าพันธุ์ซางมนขายขายอ่าเดี๋ยวไปดูก้าด้วยเดี๋ยวถ่ายรูปก้าอีกทีหนึ่งเผื่อใครมาก็จะได้เห็นหน้าตาเป็นยังไงอันนี้แม่พันธุ์นะครับอ้าวแม่พันธุ์ที่พี่สำราญพร้อมที่จะขายนะครับ
ตัดแดงอย่างเดียว
นี่โอ้โหนี่เลี้ยงไว้น่าจะถึงกี่เดือนแล้วเนี่ยสามเดือนถึง
สามเดือนกว่าแล้วเนี่ยสามเดือนได้เนี่ย
สามเดือนกว่านี่รากแน่นแล้วนะ อ่านี่พร้อมจะขายนี่แกร่งนะครับเห็นอย่างนี้คือสภาพมันแกร่ง
ฉีดปุ๋ยด้วยเนี่ย
อ๋ออ่านี่พร้อมที่จะขายแล้วพร้อมที่จะปลูกแล้วนะครับ อ่าโอเคนี่โฆษณาแฝงให้แกหน่อย <laughs> ตัวนู้นหืมดูใบดิ ครับนี่คือผลผลิตจากสวนพี่สำราญนะครับนี่ นี่ดูดิเนี่ยโอ้โหดูลำดิ ลำยังกับ <laughs> ดูดิมันใหญ่มากเลยพอแม่พันธุ์มันอายุสามปีแล้วมันสมบูรณ์นะ ดูดิครับออกกิ่งเดียวไม่ไม่ไปออกเป็นกิ่งแต่กิ่งเดียวมันใหญ่มากครับ อ่านี่คือผลผลิตนะเดี๋ยวเราก็ไปทำต่ออีก บางคนจะไปปลูกเลยนะก็ได้เหมือนกันแต่เราอะเสี่ยงมากเราก็ไม่ค่อยอยากให้ทำก่อนดีกว่า
เอออันนู้นไม่ถ่ายดีกว่า
อ่าโอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ